แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง สวยๆ ออกอีกแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะ แชะหนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะ ขอบคุณที่รับชมผลงานน้องบนช่อง YouTube ด้วยนะครับ อืม ขอบคุณมากเลย หนึ่งสองแชะ อืม ใส่แรมได้ สี่ แถว ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สำหรับใบนี้ ใบนี้พร้อมกล่องนะ นี่ serial number ทะแดนหนึ่งสองแชะ ใส่ เอ็ม ดอท ทู ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ยังมี เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi ด้วยนะ ที่ใส่ได้ ขอบต่างๆก็ดูดี สวยงาม นี่ มี Voice Advice ติดมาด้วย เตรียม มาดูข้างในกล่องกันดีกว่า ฝาหลังก่อน ฝาหลังนุ่มๆ เป็นรุ่น บี สามหกห้า เอ็ม Phantom Gaming สี่ นะครับ งานจาก ASRock รุ่นนี้บอกเลยว่าผมเคยใช้เอง แบบว่าใช้เป็นเครื่องส่วนตัวเลย แล้วก็เคยผ่านมือหลายใบมาก ใช้ดีเลย งานดีๆเลย มี เอ็ม ดอท ทู นี่อยู่ในนี้ ไอ้น็อต อันนี้คือน็อต มีป้าย แอดไว้ มี ซี ดี มีหนังสือ ยัดไว้ข้างล่างดีกว่า เอ๊ะ มันต้องไว้ข้างบนหรือเปล่าวะ ผมว่ามันไม่ได้ไว้ข้างล่างนะเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้ลงไปก่อน อันนี้ต้องอยู่ด้านนี้แน่เลย เพราะว่ามันเป็นลักษณะเนี้ย มันจะเป็น body พอดีเลย เออ นี่แหละ ใช่ แล้วก็ค่อยหนังสือวาง แล้วก็แผ่นดิสวาง แบบนี้ เดี๋ยวห่อฝาหลังก่อน แล้วก็วาง bubble วางเท่าที่วางได้ เพราะว่ามัน มันพอดีเหมือน เหมือนที่เคยทำหลายๆใบนะครับ ที่เคยแพ็คไป คือถ้าเป็นบล็อกแบบเนี้ย เขาทำโฟมเนี่ย อย่างเงี้ย โฟมหนา บางทีก็เจอหนากว่านี้ คือ มันไม่สามารถยัดอะไรลงไปได้แล้วอะ ถ้ายัดปุ๊บนะ มันบวม พอบวมปุ๊บ ตอนที่ไปปิดอะ มันไม่เข้ารูป ไม่เข้ารูปแรงกดก็กดของเป็นรอย แพ็คข้างในแบบบวมๆแน่นปริๆเงี้ย ไม่ดีนะผมว่า แพ็คที่พอดีที่สุดดีที่สุด คำว่าพอดีอ่ะ เออ มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี ทำให้พอดีดีกว่า ให้มันไม่มีแรงกดทับแรงบีบอัดอ่ะ เดี๋ยวเวลาปิดฝามันต้องเรียบสนิท มันถึง work อ้าว อ๋อ Work Walk your home tonight the just of two of us so forget the world for a while Open your heart and open your eyes เคยฟังไหมครับ ชอบมากเลยเพลงนี้เพราะ And right here in front of you and you look so pretty in your dress I know I look like a mess อ่ะ นี่มันจะลงขอบตรงนี้นะ เห็นไหม ลงแบบงึบพอดีเลย ข้างในแน่นข้างนอกสวย แปะนิดนึงนะ เอาไว้ให้คุณลูกค้ากรีดเล่น แงบ นี่ นี่ ไปก่อนจะลงไปในกล่องบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นกล่องในเซ็ตมันจะมา ยี่สิบ ใบใช่ป่ะ อันนี้มันใบสุดท้ายพอดี มันจะแปลกๆกว่าใบอื่นหน่อยนึงเนี่ย ดูดิ ไม่รู้อธิบายยังไง มันมี มันจะแปลกๆหน่อยนึงอ่ะ อืม เวลาแพ็ค ยี่สิบ ใบ ใบสุดท้าย แปลกๆ อ้าว ต่อไปก็ห่อครับ ห่อ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้า เอ่อ ที่มาถามนะครับว่า มีของของฉันน่ะ มีคลิปแพ็คไหม มีครับ เอ่อ ท่าน ท่านพี่เขาซื้อสองชิ้นใช่ไหม แต่ว่าผมแพ็คไม่ได้ถ่ายทุกชิ้นนะครับ ไม่ไหว แต่การแพ็คก็รับรองได้ครับว่าแน่นหนาแน่นอน ตั้งใจแพ็คให้ อืม แต่ถ่ายทุกชิ้นไม่ไหว ถ้าถ่ายทุกชิ้น อ่า ไปนำคลิปขึ้นทุกชิ้นเนี่ย เป็น เป็นลมพอดี ของของคุณพี่ก็จะซื้อสองชิ้นใช่ไหม มีหนึ่งชิ้นที่ทำคลิปให้ อีกหนึ่งชิ้นไม่ได้ทำนะ อืม แต่ไม่ใช่ชิ้นนี้นะ คนละชิ้นนะ คนละคนนะ อันนั้นพี่ เอ่อ พี่ เอช สองเจ็ดศูนย์ ที่ทำคลิปไปนั่นแหละ อืม ก็ฝากดูด้วยนะครับ สำหรับคลิป test คลิปแพ็ค คลิปวิดีโอต่างๆ จากทาง Gling-Computer สินค้าเข้าใหม่ สินค้ามาใหม่ test สินค้า นู่นนี่นั่นนะครับ นี่ อ่ะ หนาแน่นแล้ว อนาคตน่าจะมีแบบว่าหุ่นยนต์บินไปส่งของนะ มันเร็วดีอ่ะ สมมุติว่าผมแพ็คงี้ฮะ ผมก็อ้าวเสร็จแล้ว เอาบินไปเลย บู๊ด บินไปส่งเลย อะไรอย่างเงี้ย บินมารับหน้าบ้านก็ได้ ไป อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ไม่ได้ ต้องด้านนี้ว่ะ พอดี แน่นๆเลยนะ มีป้องกันนู่นนี่นั่นเรียบร้อย เดี๋ยวเราเสริมขอบก่อน เสริมขอบ เสริมขอบ นี่ เอ้ย อุ้ย หนาไปว่ะ ไม่ได้ว่ะ อย่างนั้นมันปริ ปริ เมื่อกี้หยิบคัตเตอร์มา มันวางงี้แล้วปัดไปโดนคัตเตอร์ใช่ป่ะ แล้วคัตเตอร์ก็พุ่งมา นี่ขาฮะ จิ๊บ เข้าขา เลือดออก แม่ง ว่าระวังแล้วนะ มีอยู่คลิปหนึ่งโดน เนี่ย รอยยังอยู่เลย ฝาหลังเมนบอร์ดบาด เลือดไหล คมนะฝาหลังอ่ะ บอกเลย ใครเคยเดินเหยียบฝาหลังเมนบอร์ดหรือเหยียบเมนบอร์ด ไอ้พวกช่องที่มันเป็นขา ขาเข็มๆอ่ะ ร้อง ผมบอกเลยมันร้องแน่นอน อ่า อันนี้มันแน่นขนาดแล้ว อืม เนี่ยดูดิ มันจะแปลกๆหน่อยใบสุดท้าย แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับ แพ็คหนา <coughs> แพ็คให้อย่างหนา หนาถึกอ่ะ นี่ แน่นหนา ฝากเกมด้วยนะ เล่นในนี่อยู่ Seven Day to Dong เพื่อนๆ ใครเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ก็เลข เอ่อ ไอ พี เซิร์ฟเวอร์อยู่หน้า Discord นะ เล่นเกมด้วยกัน นำโดยอาจารย์ติ่งและ จี บี ไม่รู้ ยูทูบเบอร์ จี บี ไม่รู้นะครับ ยูทูบเบอร์สาว ขี้โวยวายนะครับ อืม แน่นปัก ถึงกล่องมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะบางจุดนะ แต่มันแน่นปักนะ เสริมเข้าไปอะเสริม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย จริงนะ ใบสุดท้ายไม่ก็ใบแรกของของของล็อตอะ มันเหมือนมันมันอยู่หน้าสุดเปล่าวะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะก็ใช้ได้ แค่มันมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยนี่ อ่ะปิดแปะแปะเพิ่มไป กันไว้ แน่นทั้งกล่องอ่ะ อ่ะถึกถึกถึกเลย เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมมาก คลิปนี้สวัสดีจ้า